นี่หน้าบ้านลุงพลค่ะ
หนึ่งเฮ็ดนะนะเนาะ
หน้าบ้านลุงพล
แป๊บเดียว เพราะว่าหนูตำ
นี่คือหน้าบ้านนะบ่แม่นตลาดนัด
บักนาวมานำ
ตลาดนัดบ้านลุงพล
<laughs> ตลาดนัดบ้านลุงพล <laughs> เออเสือสวยงามด้วย หกร้อย แต่ว่างามแห้ง เด้ โอนได้อยู่บ่ค่ะโอนโอนผ่านมือถือได้บ่ เดี๋ยวออกมาเลยคือ อันนี้ว่าแม่นตลาดนัดเด้อเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ตลาดนัดนะ คนหลายแห้ง นี่คือหน้าบ้านเขา นี่คือหน้าบ้านนี่คือบ้านเขา นักข่าว นี่นักข่าวยูทูบเบอร์ก็เยอะค่ะเนี่ยน้องไอซ์ครับ เยอะมาก ฮะ เออนี่คือเจ้าของบ้าน ตัวจริงเขาหล่อดิ เอ้า น้อย <laughs> ไม่จักข้ามไป
มัน เตาเตามาถ่าย
ร้อน
อยู่นี่เป็นเรือนเลย
เยอะมากค่ะ ก้นลายค่ะ เยอะมาก มีกองมีกองเหย้าพอ เนี่ย ข้างบ้านเขาก็เป็นปลา น้องไอซ์สารวัตร นักข่าวอมรินทร์ ลุงพลก็บ่ได้สูงได้ละน้อย เออเฮ็ดจั่งใดสิได้ถ่าย เขาไปถ่ายไกล ใกล้ น้อยผู้มาถ่ายเนี่ยเนี่ย น้องไอซ์สารวัตรนะถ่ายรูปเขาเนี่ย นี่คือเจ้าของบ้าน ประตู <laughs> เปิดโลกค่ะ
ไปเอี่ย
อุ้ยตัวตัว
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่สารวัตรนะ เออ แล้วก็มาใหม่ไงกลับไป
คนหลายแง่ค่ะ
กาฬสินธุ์จ้ะ
หลายค่ะ
มาเนี่ยแหละมากับ นานา ว่าจะไปเต้าห้อยมา
เดี๋ยวเขาถ่ายฟังกัน นี่ฟังฟังตรงขาม ตรงขามบ้านลุงพล